สวัสดีครับมื้อนี้มาหาเก็บผักหวานนะครับ นี่ในป่านี่ครับ ในป่านี่นี่ครับ มาหาผักหวานพี่น้อง วันหยุดมื้อนี้ก็แต่เช้าก็ไปให้แล้วก็รอบนึงนะครับ รอบนึง วันนี้วัดที่มาเบิง มันว่าฝนตกใส่บ่ทางพูนครับ เห็นบ่มัน นะครับ มันผมอยู่บน นี่ก็ ฝนบ่ตกก็เลยมาหาเลาะเก็บผักหวานมาเนี่ยครับ หาเลาะเก็บผักหวาน ในป่านี่แหละครับ ในป่านี่แหละ บัดนี้มาพ่อ ไก่ป่าบินออกนะครับ บินออกจากมองนี่จุดนี้ละ ไก่ป่าไก่แม่เนาะครับ มาเบิ่งว่ามันมีหังบ่ มันมีหังบ่เนาะครับ บินออกบริเวณนี้แหละเดี๋ยวเบิ่งก่อน เป็นตามีหังบ่ โอ้โหนี่เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว นี่พี่น้อง มีไข่ผม มีไข่ผมหน่วยหนึ่ง หางไก่ปลามีไข่ผมพี่น้องเอ้ย นี่ก็ปล่อยไว้ให้มันมาเบาะนะครับ มันที่แจ็คที่เขามาเบาะบ่มันตื่นคนไปแล้ว ผลบินไปพูนนะครับ